สวัสดีสวัสดีสวัสดีอีกครั้งท่านผู้ชมไปกันต่อกับเซียนหลิม วันนี้จะพามานำเสนอ สูตรหน่วยล่าง เออท่านผู้ชม มีคนถามเข้ามาว่าอยากได้หน่วยล่าง เซียนหลิมก็เลยจัดให้ซะเลย ให้ปักหลักสิบล่างไปแล้ว ยังเหลือหน่วยล่าง สูตรมีสะดุดอยู่เลยท่านผู้ชมแต่เซียนหลิมก็นำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมมาดูกันว่าวิธีคิดคิดอย่างไร เนี่ยดู สูตรหน่วยล่าง บวกวิธีคิด วิธีคิดก็คือ แสนบวกหมื่น บวกด้วย พัน หลักพันบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหน่วยท้ายสองตัว และบวกสามค่าคงที่ ได้เท่ากับ x แล้วก็บวกไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ดูนะท่านผู้ชมเซียนหลิมพาทำ เซียนหลิมพาทำ เซียนหลิมจะเริ่มจาก งวดนี้ก่อนเด้อถ้าไล่ขึ้นไปก็ยังเข้าอยู่เด้อท่านผู้ชมไล่เอา ไล่เอา วิธีคิด ก็คือสะ แสนบวก หมื่น ก็คือสามบวกห้าแล้วก็พันบวกกันสองครั้งก็ได้สิบสอง แล้วก็มาบวกหน่วยล่างก็คือห้าแล้วบวกสาม คงที่เด้อนี่ คงที่ ก็จะได้เท่ากับ ดูเด้อ ไปกันต่อท่านผู้ชม ไปกันต่อไปกันต่อ สามบวกห้า ได้เท่ากับแปดบวกอีกสิบสอง เท่ากับยี่สิบบวกอีกห้า ได้ยี่สิบห้าบวกอีกสามได้ยี่สิบแปดได้ยี่สิบแปดได้ท่านผู้ชมชุดนี้ ได้ยี่สิบแปดนำแปดมาคิด แปดก็คือบวกหนึ่ง แล้วก็บวกอีกหนึ่งเด้อ บวกหนึ่งก็จะเป็นเก้า แล้วก็เป็นศูนย์ เนี่ยหลักหน่วยเด้อท่านผู้ชมเนี่ยดู คำนวณมาได้แปดเก้าศูนย์ เนี่ยหลักหน่วยก็มาเข้าอยู่ตรงนี้ ไปกันต่องวดถัดมาเหมือนเดิมท่านผู้ชมนำ หลักแสนบวก หลักหมื่นแล้วบวกด้วยพันสองครั้งห้าบวกห้าได้ศูนย์สิบก็เป็นศูนย์ ก็มาบวกด้วยท้าย ก็คือเก้าบวกสามค่าคงที่ได้เท่ากับ หกบวกสอง เท่ากับแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดบวกอีกเก้า เท่ากับสิบเจ็ดบวกอีกสามเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบก็จะได้ศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อได้ศูนย์เนี่ย ก็บวกไปอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งแล้วก็สอง เนี่ย ผู้ชมดูเด้อ ได้ศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยเด้อเนี่ย หลักหน่วยก็มาดูงวดถัดมามันก็จะตรงอยู่ที่หนึ่ง หกหนึ่ง ไปกันต่อท่านผู้ชมไปกันต่อ งวดถัดมาก็บวกเหมือนเดิมหนึ่งบวก ศูนย์ แล้วก็ห้าบวกกันสองครั้งได้ศูนย์แล้วมาบวกท้ายก็คือหนึ่งบวกค่าคงที่สามได้เท่ากับ ได้เท่ากับ ห้า ได้เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวก สามเป็นห้าได้ห้า งวดนี้เด้อที่หลุดท่านผู้ชมบวกอีกหนึ่งก็เป็นหก เป็นเจ็ดเนี่ย งวดนี้หลุดหลุดท่านผู้ชมหลุด หลุดเด้อหลุดเด้อท่านผู้ชม โบมีโบมีเห็นบ่ หลุด ตามต่อท่านผู้ชมตามต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ งวดนี้ก็คือหลักแสนก็คือหกบวกกับศูนย์ บวกกับหลักพัน บวกกันสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยก็คือเก้า ก็จะได้เท่ากับ เฮ้ยเดี๋ยวเก้าแล้วบวกสามคงที่ด้วยเด้อท่านผู้ชมอย่าลืมอย่าลืม หกบวก สิบสี่ บวกเก้า บวกกับสามคงที่เท่ากับสามสองก็จะได้สองเด้อท่านผู้ชมสองบวกไปหนึ่งก็เป็นสามแล้วก็สี่ เนี่ย หลุดงวดหลุดงวดนี้มาเข้างวดนี้อยู่ งวดปัจจุบันนี่เสียเขาอีก เนี่ย เข้าอยู่ที่สามเด้อหลักหน่วยเนี่ย ท่านผู้ชมมาดูงวดปัจจุบันเด้อเนี่ย งวดปัจจุบัน เก้าบวกสี่ บวกด้วยพันบวกกันสองครั้งก็จะได้สอง แล้วมาบวกท้ายก็คือสามแล้วบวกสามค่าคงที่ก็จะได้เท่ากับ เก้าบวกสี่เก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกอีกสอง บวกอีก สองได้สิบห้าบวกสามได้สิบแปดบวกอีกสามได้ยี่สิบเอ็ด ท่านผู้ชมก็จะได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งก็เป็นสอง สาม ท่านผู้ชมดูเด้อ ได้หนึ่งสองสามเด้อ หลักหน่วย หลักหน่วย ล่าง ตามสูตร ฟันไปที่ หนึ่งแล้วก็สอง แล้วก็สาม ท่านผู้ชม ลงวันที่ซะหน่อย ลงวันที่ซะหน่อย ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หกเจ็ด เดี๋ยวตัวนี้เป็นหลักหน่วย เดี๋ยว หลักสิบเซียนหลิมพาทำไปแล้วเด้อท่านผู้ชมมันจะได้หลักสิบนั้นหลักสิบ ล่าง อยู่ที่เจ็ดเก้าศูนย์ท่านผู้ชมดูดูเด้อ เนี่ย ถ้านำมาจับคู่ จับคู่เด้อท่านผู้ชมจับคู่ จับคู่ล่าง ก็จะได้อยู่ที่ นำหลักสิบมาจับก่อนก็จะได้ที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดสาม ชุดเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็เก้าสาม แล้วก็มีศูนย์ศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ สามท่านผู้ชมดูเด้อ เนี่ย ถ้าชอบตัวไหนก็จัดไปท่านผู้ชม ถ้าชอบชุดไหนก็จัดไปเซียนหลิมให้แล้วให้แล้ว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หกเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยดู ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อท่านผู้ชมย้ำเด้อเป็นแค่แนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อท่านผู้ชม ใช้เป็นแนวทางเท่านั้น จัดให้แล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดติดตามให้หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้เซียนหลิมแน่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ